Drop it.
สวัสดีครับ ผม Vigo Channel TS การเอาชีวิตรอด ดูบ้านใกล้บ้าน NPC ของ Vigo Channel TS ไปชมกันเลย ผมสร้างบ้านเสร็จ แต่ผมยังสร้างกระจกไม่เสร็จ ผมก็จะเข้าบ้านก่อน และผมก็จะกดผมจะเอาดินทรายไปเวฟให้ดินทรายเป็นกระตุก เอาทรายไปปิ้งเป็นกระตุกบล็อก ถ้าเราสร้างบ้านใกล้บ้าน NPC ก็จะสะดวกมากนะ เผื่อเรามีของที่ NPC ให้แลกก็จะสะดวกมากใกล้บ้าน NPC ก็สะดวกนะ และผมก็จะแจกซีดลิงก์ใต้คลิปด้วย เดี๋ยวผมจะไปหา NPC ก่อนว่า NPC ให้แลกของอะไรบ้างเนี่ย NPC มีหลายคนนะ ก็ถือว่าดีมากนะ อันนี้คือ NPC ชาวนานะ ก็แครอทส่วนพ่อค้าขุดแร่ผู้เชี่ยวชาญเก็บขายของพวกแร่ก็ถ่านนี่ก็หาได้นะครับ หาได้ไปที่ถ้ำก็รู้สึกดีใจที่สร้างบ้านใกล้ ผมรู้สึกดีใจที่ใกล้บ้าน NPC นะ ดีใจครับ ตอนนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมสร้างเสร็จผมก็จะปิ้งอาหารด้วยนะ เพราะว่าผมเริ่มหิวข้าวในเกมนะ ปิ้งไปเรื่อยๆนะ กระตุกไม่พอหรือเปล่า เหลือแค่2บล็อกนะแต่นี่แต่ไม่พอก็จะผมจะขุดทรายอีกครั้งนะ ถ้าคนที่เพิ่งเล่นซีดนี้ก็จะต้องหาบ้าน NPC เอง เพราะว่าดูไกลนิดนึง ดูใกล้ตรงที่เราเกิดนะครับ ก็จะ แล้วก็ขุดดินทรายอีก ผมจะสร้างกระจกแบบเยอะมาก ผมขุดชอบบ้าน NPC เลยนะ ตอนนี้ผมเริ่มหิวข้าวมากๆเลยนะ ผมก็จะเบียบอาหารตอนนี้เลยนะ ลองไปฆ่าสัตว์ เฮ้ยตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะ ตอนนี้ค่ำแล้ว ผมจะฆ่าหมูกินข้าวเด่นนะ คืออาหารเนื้อหมู ฆ่าหมูสำเร็จได้แล้วก็จะ ผมต้องฆ่าหมูเพิ่มนะ เพื่ออิ่มให้พอนะ เพื่อจะได้อิ่มถัดพอดีนะ จะฆ่าไก่ให้ได้นะ ฆ่าหนึ่งครั้ง มันก็จะ ตายเร็วนะ เราก็จะเข้าบ้าน ถ้าเราเหลือแค่3ตัวทำให้เราเดินได้ ขึ้นนะ หิวข้าวเราต้องไปกินอาหารก่อนสิ บอกไม้ก็ยังไม่พอนะ สร้างมาเยอะมากจริงๆ โอเคค่ำแล้วซอมบี้กำลังจะออกมา พวก monster จะมาแล้ว เสียงกินก็แบบ หิวนะ <laughs> ต่อไปนี้เราไปตัดไม้กลางคืนนะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวที่ มีซอมบี้นะ มีฐานก็ซอมบี้ไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้ขโมยของ NPC นะ <laughs> ซอมบี้มาแล้วอ่ะ ฆ่าซอมบี้ด้วยสำเร็จ เพราะว่านะสำหรับใครที่ ได้เล่น Seed NPC นะ ก็โชคดีมากๆนะ เพราะว่ามีถ้ำ มีเหล็กด้วยนะ มีแร่เยอะ ดูใกล้หมู่บ้าน NPC เอ้า skeleton มา2ตัวแล้ว ชิบหายแล้วหนีไปก่อน เดี๋ยวจะหิวข้าวมากโอ้ย creeper ก็มาด้วยชิบหายมา ไอตัวระเบิด โอ้ยทันเอายิงกัน เข้าใจผิดกันนะ <laughs> มันยิงผิดเผลอไปโดนเพื่อนตัวเอง ผมต้องหนีอย่างเดียวนะ หรือว่าจะสู้ดีกว่าวะ ผมจะ ไปขุดแร่ตัวนี้แล้วอะ ผมต้องไปหาถ้ำที่มีแร่ก่อน นี่นายผมเจอแร่เหล็กแล้ว ถือว่า ผมได้เห็นดูนะ เดี๋ยวจะต้องขุดของที่เป็นเหล็กเท่านั้น อุ้ยเมื่อกี้ creeper มา เราต้อง ได้เฉพาะ อันนี้ไม่รู้เรียกอะไรนะ ที่ขุด หิน แบบ ครับเป็นของหินก็จะ ขุดได้เท่า ถ้าเป็นแบบไม้จะขุดไม่ได้นะขุดได้เฉพาะจาก หินขุดหินก็จะได้ มีเหล็กด้วยอยู่ใกล้ๆเองหาไปเดี๋ยวก็เจอเลยอ่ะ รู้สึกว่าสบายมากๆนะครับ ที่อยู่ใกล้บ้าน NPC อันนี้ก็จะมีแร่สีดำนะครับเอาไว้คับไฟนะครับ ตอนนี้ก็เจอแร่อีกแล้วแร่เหล็ก รู้สึกดีใจที่เจอแร่เหล็กด้วยนะ เข้ามาถามแป๊บนึงก็เจอแร่เหล็กเลยนะ ที่นี้โคตรดีนะ แต่ว่าเพชรจะหายากอยู่ เราต้องหาไปเรื่อยๆนะเพชร อันนี้ก็จะมีแร่แบบใหม่ อันนี้แร่นี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ค่อยเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมก็จะขุดแค่นี้เลย ผมก็จะ ไปเข้าบ้านตัวเองแล้วนะ แล้วผมก็จะทำภารกิจฆ่าพวกแมงมุมกับซอมบี้ จะได้เพิ่มเลเวลเยอะขึ้น ซอมบี้ไปแล้วต้องดูนะ มาเลยมาเลย คือแมงมุมตายก่อนไอ้ซอมบี้ต้องตายทีหลัง ตอนนี้ซอมบี้ฆ่าอีกคน เอา กีตาร์มาแล้วอ่ะหนี เรามีอาหารไหมนะ มีอาหารที่ดิบนะ โอ้ไม่เป็นไร หนีเร็วหนีเร็วโอ้ตายแล้ว ผมตั้งค่าเป็น ตายแล้วต้องมีของ ถือพอดีอิ่ม <laughs> เกิดใหม่ แล้วก็จะขุด ผมมีแค่14นะไม่พอก็จะไปตัดไม้อีก ผมต้องไปตัดไม้กลางคืน ก็ต้องมีซอมบี้เยอะแยะมาก ก็จะรู้สึกสับสนที่ซอมบี้จะมาเอาเรื่อง คือซอมบี้มาแล้ว มาแล้วซอมบี้ ฆ่าซอมบี้ขึ้นเลเวล ซอมบี้มันคือเสื้อกรอบเลยนะ ซอมบี้ไม่ ตอนนี้ซอมบี้ เยอะมาก แต่ลุงก็สู้ได้ครับเพราะว่าเรามีดาบนะครับ ต่อไปก็ตัดไม้ต่อ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่บั๊กนะครับ ถ้าเราตัดไม้นะครับเฮ้ยมันไม่ตก มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ว่า ครับ จากเกมไหมครับ มันเป็นโลกของ Minecraft มันก็เลยไม่ตกครับเพราะมันเป็นโลก Minecraft ครับ ถ้าเป็นจริงๆก็จะตกพื้นได้ เจกันสเกตันเดอะบ้าโอ้ใส่เสื้อเกราะด้วยว่ะ เท่ดีว่ะ อะไรกับคนรวยอ่ะ จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย creeper เข้าบ้านเฉย อันนี้ก็จะขุดเสร็จแล้วนะครับ เจอ creeper พอดีเราก็ เอ้ย ผมรู้สึกเกลียด creeper ที่สุดในโลกเลยนะ แล้วเราก็จะสร้างบ้านใหม่มันมาอีกแล้วนี่ ผมก็ดูบ้าน ดูกับพ่อแม่ โอ้ย เสียดายไปมากๆเลยอ่ะเอ้า เตียงพัง ได้เกิดใหม่อ่ะไปที่เราเกิดโอ้ย หมดรางแท้ๆไอ้ creeper มัน ชอบพังบ้านนะครับชอบมันดูใกล้เรามันก็เลยพัง สิ่งที่คนเราเจอบ่อยมากนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับก็เจอบ่อย ผมต้องสร้างบ้านมาอีก เดี๋ยวบล็อกก็ ไม่เห็นมีเอามาคืนเลยนะ โอ้เสียดายนะขี้เกียจสร้างใหม่นะครับ ผมสงสาร creeper นะ ไม่อยากสงสาร creeper มัน ผมเสียดายสงสารบ้านตัวเองมากกว่า สงสารบ้านตัวเองมากกว่านะ บ้านตั้งไหนน่าดูนะต้องสร้างใหม่ ครั้งนิดเดียวไม่เป็นไร เอาตัวเข้ามาแล้วว่า เราต้องฆ่าซอมบี้ แน่นอนไม่เนี่ยมาอีกแล้ว ซอมบี้ซักเติมว่ะ เฮ้ยเหนื่อยจะสร้างเลย ผมเกลียด creeper นะ นี่คือโหมดปกติ ต้องไปสร้างใหม่แล้ว นะหาว่าผมกล้านะ แค่หลบไม่ทันเองนะ เดือดมาก ผมเกลียด creeper ที่สุดเลย เช้าแล้วไม่ เดิม ถือว่าที่นี่มันสเตอร์เยอะมากนะ ต่อไปตัดเสร็จก็สร้างกระตุก ที่เราหิวข้าวมากแล้วนะตอนก็ ปกติก็ถือว่าเล่นได้ หมดอารมณ์หมดอารมณ์ เราไปฆ่าสัตว์อีก เพราะว่า ดาบผมก็จะพังแล้วนะ มันฆ่าหมูตัวที่เรา การที่เราดูใกล้บ้าน NPC ก็โอเคนะ เพราะว่า เรามี NPC เป็นพ่อค้า แร่เราก็จะขุดได้ ถ่านนะครับ ก็จะ ได้ของอีโม เพชรที่เป็นแร่ที่เป็นสีเขียว อีเมอร์ลอน จำชื่อไม่ค่อยได้ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า อีเมอร์ลอ ตัดมาเรื่อย เราต้อง ขายเราต้องเรียกของ NPC นะครับ ที่ท่านที่อยู่ใกล้ก็ ผมซ่อมนี่แหละสะดวกมาก ผมจะไปหาพ่อค้าตรงนี้เลย ว่าผมจำไม่ค่อยได้ว่า พ่อค้าให้เราแลกถ่านกี่อัน เราต้องไปเช็คดูอีกนะครับ ตอนนี้เรามีถ่านแร่ถ่านเยอะมากนะ เราต้องไปหา NPC นะพ่อค้า มีโกลเด้นด้วย นี่ไหนเจอแล้ว หวัดดีหวัดดีขอแลกของหน่อย15 อัน ต้องไปขุด แร่ถ่าน ตรงนี้น่าจะไม่มีนะโอ้มี ลืม แล้วก็ขุดอีกต้องหาอีกไปเรื่อย อันนี้มัน มีเสียงนะ มันคืออะไรกันแน่ ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเล่นเกม Minecraft เท่าไหร่ ไม่ค่อยเล่นเกม Minecraft NPC เฮ้ย เอามาจะดีแล้วอะ เราก็จะ ไปอีกทาง อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร มันก็จะ ผมจำไม่ค่อยได้นะ ถ้าจำน่าจะเป็น ดูใกล้ๆข้างบ้าน NPC มันคุยกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นมินนะครับมินคำพูดของ NPC นี่ในเจอแล้วเจอเยอะมาก 45 โอเคเรียบร้อย NPC พ่อค้าขอแลกของหน่อย โอเคนะแต่ได้อีเมอร์ ผมคิดว่าผมถูกนะอีเมอร์ เราได้เรียกของ แล้ว เราก็ได้แลกของได้แล้ว แค่นี้ก็ขอจบไปลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย